พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้ผู้แทนพระองค์ไปในการทรงบำเพ็ญพระราชกุศลอุทิศถวาย สมเด็จพระบูรพมหากษัตริยาธิราช และสมเด็จพระบรมราชบุพการี เนื่องในพระราชพิธีสงกรานต์พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ดังนี้ เวลา สิบสามนาฬิกาห้าสิบห้านาที พลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ ประธานองคมนตรี เป็นผู้แทนพระองค์ไปในการทรงบำเพ็ญพระราชกุศลอุทิศถวาย สมเด็จพระบูรพมหากษัตริยาธิราช และสมเด็จพระบรมราชบุพการี ณ พระอุโบสถ วัดราชบพิตรสถิตมหาสีมาราม โดยผู้แทนพระองค์ได้จุดธูปเทียนเครื่องนมัสการบูชาพระพุทธอังคีรส พระประธานพระอุโบสถ และเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะ พระบรมราชสรีรางคารรัชกาลที่เจ็ด และรัชกาลที่เก้า และพระราชสรีรางคาร สมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณี พระบรมราชินีในรัชกาลที่เจ็ด แล้วจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะที่หน้าพระโกศ บรรจุกระดาษพิมพ์พระประมาภิไธย สมเด็จพระบุรพมหากษัตริยาธิราช และพระนามสมเด็จพระบรมราชบุพการี รวม ยี่สิบสอง พระองค์ ในการนี้สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก ทรงให้ศีล เวลา สิบสามนาฬิกาสี่สิบแปดนาที นายเกษมวัฒนชัยองคมนตรี เป็นผู้แทนพระองค์ไปในการทรงบำเพ็ญพระราชกุศลอุทิศถวาย สมเด็จพระบูรพมหากษัตริยาธิราช และสมเด็จพระบรมราชบุพการี ณ พระอุโบสถวัดบวรนิเวศวิหาร โดยผู้แทนพระองค์ได้จุดธูปเทียนเครื่องนมัสการบูชาพระพุทธชินสี พระประธานพระอุโบสถ และเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะ พระบรมราชสรีรางคาร รัชกาลที่หก และรัชกาลที่เก้า แล้วจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อย ถวายราชสักการะที่หน้าพระโกศ บรรจุกระดาษพิมพ์พระประมาภิไธย สมเด็จพระบูรพมหากษัตริยาธิราช และพระนาม สมเด็จพระบรมราชบุพการีรวม สิบเก้า พระองค์ เวลา สิบสามนาฬิกาห้าสิบห้านาที พลอากาศเอกชลิตพุกผาสุของคมนตรี เป็นผู้แทนพระองค์ไปในการทรงบำเพ็ญพระราชกุศลอุทิศถวาย สมเด็จพระบูรพมหากษัตริยาธิราช และสมเด็จพระบรมราชบุพการี ณ พระอุโบสถ วัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม โดยผู้แทนพระองค์ได้จุดธูปเทียนเครื่องนมัสการ บูชาพระพุทธเทวปฏิมากร พระประธานพระอุโบสถ และเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะ พระบรมราชสรีรางคารรัชกาลที่หนึ่ง แล้วจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อย ถวายราชสักการะที่หน้าพระโกศ บรรจุกระดาษพิมพ์พระประมาภิไธย สมเด็จพระบูรพมหากษัตริยาธิราช และพระนามสมเด็จพระบรมราชบุพการี รวม สิบแปด พระองค์ เวลา สิบสามนาฬิกาห้าสิบห้านาที พลเอกดาพงษ์รัตนสุวรรณองคมนตรี เป็นผู้แทนพระองค์ไปในการทรงบำเพ็ญพระราชกุศลอุทิศถวาย สมเด็จพระบุรพมหากษัตริยาธิราช และสมเด็จพระบรมราชบุพการี ณ พระอุโบสถวัดเบญจมบพิตรดุสิตวนาราม โดยผู้แทนพระองค์ได้จุดธูปเทียนเครื่องนมัสการ บูชาพระพุทธชินราช พระประธานพระอุโบสถ และเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะ พระบรมราชสรีรางคารรัชกาลที่ห้า แล้วจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อย ถวายราชสักการะที่หน้าพระโกศบรรจุกระดาษพิมพ์พระประมาภิไธย สมเด็จพระบุรพมหากษัตริยาธิราช และพระนามสมเด็จพระบรมราชบุพการี รวม สิบแปด พระองค์ พระราชพิธีสงกรานต์เป็นพระราชพิธีสำคัญพระราชพิธีหนึ่ง มีการปฏิบัติมาตั้งแต่โบราณ เป็นการเถลิงศกใหม่ หรือวันขึ้นปีใหม่ของชาวไทย พระมหากษัตริย์ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ตั้งการพระราชพิธีสงกรานต์ ทรงบำเพ็ญพระราชกุศลต่างๆ อาทิ สวดพระพุทธมนต์ ถวายภัตตาหารพระสงฆ์ สดับปกรณ์พระบรมอัฐิ พระอัฐิ สรงน้ำพระพุทธรูปสำคัญ สรงน้ำปูชนียวัตถุและปูชนียสถาน ปัจจุบันการบำเพ็ญพระราชกุศลในการพระราชพิธีสงกรานต์จะจัดขึ้นในวันที่ สิบห้า เมษายนเพียงวันเดียว